ฟังแล้วสบายใจแต่คุยไม่ค่ออกคอมันไม่มีเสียงคุยแล้วก็ไม่มีเสียงเสียงไม่ออก <c oughs> ตั้งอกตั้งใจทําได้อย่างนี้ทุกปีทุกปีก็ประเสริฐนีดีมากน่าสรรเสริญในความพยายามอันนี้น่าดีใจแต่เสียดายบางท่านบางคน บางท่านบางองค์อธิษฐานน้อยเหลือเกินในในเอาทั้งทีก็น่นาใจะให้มันมาก,มากเพื่อเป็นการข่มกิเลสมันเป็นการข่มกิเลสอย่อธิษฐานต่อหน้าธารกำนันเท่ากันก็ว่าเราข่มกิเลสถ้าเราไม่ประพฤติปฏิบัติเราก็อธิษฐานแล้วนี่ต่อหน้าครูบาอาจารย์ ตอนหน้าพระภิกษุสษามเณรแม่ชีผู้ประพฤติธรรมล้วนแต่ผู้มีธรรมทั้งนั้นถ้าฝืนไม่ประพฤติปฏิบัติก็มีความละอายอันนี้จําเป็นจะต้องเอาอันนี้เรียกว่าเป็นการข่มใจเป็นการขม่มเลสอันนี้ดีมากขอยตั้งใจเถอะพวกเรามีศีลเป็นหลักมีสมาธิเป็นหลัก ประพฤติปฏิบัติกันจริงจังก็มีบุญมีกุศลอยู่แล้วแต่พวกเราอาศัยอย่างอื่นให้ช่วยให้ได้บุญได้กุศลเพิ่มอีกก็ยิ่งหน้าอนุโมทนาหน้าปลื้มใจโอ้คิดแล้วก็ไม่ขาดทุนไม่ขาดทุนเลยทีเดียวขอยตั้งใจนะตั้งใจกันดีๆเรื่องบุญเรื่องกุศลพยายามอย่าประมาทเออ อย่าประมาทพ้พูดก็เช่นกันเลี้ยงบุญเลือ่อนกุศลจะเป็นภายนอกภายในก็พยายามกันพยายามพยายามทุกวันขอให้ได้บุญได้กุศลพยายามดิ้นรนทุกวันสักเดียวก็จะขึ้นขำบลันไปเลี้ยงน้ําพระพระท่านอิ่มน้ําท่านก็นจะได้บำเพ็ญแล้วเออเราก็ได้บุญได้กุศลแล้วดีใจก็มีลูกศิษย์ลูกหาช่วยกัน เดือนหนึ่งได้สี่ห้าพันบาทซื้อน้ําแต่วันหนึ่งตกเข้าไปก็เกือบเกือบพันหรือพันบาทเดือนหนึ่งต,ตกเยอะเหมือนกันเขาอุตส่าห์พยายามดิ้นรนเพื่อถวายท่านทุกวันทุกวันก็ตั้งปณิธานแลนว,วันนี้เออเรียนพระเนรล้ว,ว่าจะขอถวายไปเรื่อยๆจนหมดชีวิตนอกพรรษาในพรรษาจะทำไปเรื่อยๆ ถ้า,าได้อยู่นะถ้าไม่ได้อยู่ก็แล้วไปถ้าได้อยู่ก็จะเลี้ยงไปเรื่อยๆถาวาย่านไปเรื่อยๆเอาบุญเอากุศลเอเอ,าเอาทาไปเรื่อยๆตลอดจนหมดชีวิตเราถึงจะเลิกกันถ้ายังมีชีวิตอยู่จะทําไปเรื่อยๆพอมองแล้วเห็นบุญเห็นกุศลเห็นได้ช,ชัดๆพอพระเนียนท่านอิ่มแล้วท่านกระผมเพ็ญท่านอิ่มแล้วท่านกระผมเพ็ญเราก็ได้บุญทุกวมื่ทุกวันอิม่มทุกวัน อันเนี้ยเพราะนั้นพวกเราก็เช่นกันสิ่งใดเป็นบุญเป็นกุศลก็ต้องพยายามพลิกแพงหาบายวิธีเอาให้ได้เยอะๆเอาให้ได้เราเสียสละเมื่อเพื่อบุญเราต้องเอาบุญเสียสละเมื่อเพื่อบุญไม่เอาบุญมัวจะสายไปหาบาปเป็นเรื่องอะไรบาปก,กรรมทั้งหลายเราต้องหนีเราอย่าไปหามันเออเรื่องอะไร เราหนีจากบาปมามาเพื่อประพฤติบุญบำเพ็ญบุญแล้วหลังจาก,กปเป็นแสวงหาบาปไม่เอาเราต้องเอาบุญสิตั้งหน้าตั้งตาประพฤติปฏิบัติเอาบุญเอากุศลก็แล้วกันตั้งใจให้ดีเอาต่อจากนี้ไปก็ไปบำเพ็ญเอากระานไม่ชีก็เข้าที่เลยพันเนียนกันนี่มนขึ้นข้างบนครับไปฉันน้ำครับ